Rouie roaming teamfight 100%เล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องมาบอกที่มาที่ไปกันก่อนนะ เกมนี้เนี่ยที่ผมเล่นลูกเนี่ยเพราะว่ามีคนดูเนี่ย donate ให้ challenge นะครับ เล่นลูอี้ให้ได้ assist 20 ตัวขึ้นไปนะ หลังจาก 20 ตัวเนี่ยคิดเป็นตัวละ 10 บาทเลยนะครับ และผมเนี่ยไม่รู้หล่อนอะไรนะ อ่านคำว่าลูอี้เป็นลูกนะครับ ก็ยังสงสัยนะว่าลูกเนี่ยมันจะ assist 20 ตัวได้ยังไงวะ แต่ก็คิดว่า challenge มันคงไม่ได้ง่ายแหละ ก็เลยหยิบลูกนะครับ และลูก patch นี้เนี่ยดวล1-1โคตรโหดเลยนะครับ ถ้าดักพุ่มได้เนี่ยชุดเดียวหายเลยนะ เจอได้หมดเลยครับลูก patch นี้จะแพ้แค่ฮีโร่ true damage อย่างฟอร์เรนมาลอดหรือว่าไฮยาเตะเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไฮยาเตะเนี่ยถ้าเข้ามาใกล้ในระยะลูกเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะครับ ความโกงของลูกเนี่ยคือ ulti เนี่ยสามารถกัน CC ได้นะ แล้วก็ให้เกราะที่ค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับไวโอเนี่ยไล่ตามมานะแล้วผมมีเกราะเกิดนะครับ หันไปสวนทีนึงนี่สะดุ้งเลยครับ โคตรแรงเลย แล้วช็อตนี้ไวโอกลิ้งหน้ามาอย่างนี้รอดยากครับ ยิ่ง skill หนึ่งในระยะประชิดเนี่ยยิ่งแรงนะ ตูมเดียวหายเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าสู่ลูอี้โรมมิ่งอย่างจริงจังนะ challenge เกมนี้เราต้องทำ assist ให้ได้ถึง 20 ตัวเลยนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแก๊กนะ เป็นตัวที่ลูอี้ไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ก็ไม่หวั่นนะครับเพื่อ challenge นะ เกมนี้เนี่ยขอแค่เราเลี้ยวรวยเนี่ยสามารถแบกได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ stream ที่ YouTube 4YES 1 ทุ่มทุกวันนะครับ มาดูกันว่าเดินเกมยังไงให้ได้ teamfight 100%นะครับ เราอยู่ใน fight ตลอดเลยนะ ทั้งเกมเลยนะครับ ไม่มี fight ไหนที่เพื่อนจะ fight โดยที่ไม่มีเรานะ เพราะหลักๆเนี่ยผมจะเรียกเพื่อนมา fight นะครับ จับตาดู timing การเดินเกมให้ดีๆเลยนะครับ ว่าเดินเกมยังไงหาเงินยังไงนะ เพราะว่า patch นี้เนี่ย roam มันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมพลาดจัดเลยนะครับ มากัน buff ให้เพื่อนช้านะ แล้วกลายเป็นว่ามา tag กลางไม่ทันด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้อะไรเลยนะ fight แรก ออยก็โหนมาป่วนเลยนะครับ แก๊กก็ดึง buff นะ แล้วโดน first blood ไปเลยนะครับ fight แรก ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาจัดเลยนะครับ แล้วดูปู่ไฟครับ โคตรดุเลยนะ เกมนี้ แล้วผมเกิดมาเนี่ยเขายังไม่เลิกป่วน blue เราอีกนะ ยังฝืนเล่นต่ออยู่เลยนะครับ แล้วมันเป็นฟอเรนติโน่นะ วางใบไปนะ แล้วก็ผลักโดน 2 ตัวเลยนะครับ ได้แก๊กมานะ fight นี้ จะอยู่รับฟอเรนอีกนิดนึงนะครับ เราก็จะได้มา tag บนด้วยนะ หาเงินไปก่อนนะครับ ตอนนี้เวล 2 อยู่เลยนะ ส่งเพื่อนกลับบ้านไปนะครับ skill 2 ของลูอี้เนี่ย ถ้าเพื่อนกลับบ้านเนี่ยเลือดกลับมานานจะเต็มทันทีนะ โดยไม่ต้องยืนรอเลยนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงนะครับ จากนั้นก็มา tag ป่านะครับ พาป่าฟาร์มนะ เพราะว่านาคอสเนี่ยฟาร์มค่อนข้างช้าเลยนะครับ โดนป่วนไปนะ ถ้าเป็นผมโซโล่แรงเนี่ย โดนป่วนอย่างนี้นี่น้อยนะที่จะมีคนมาแยแสมาใยดีนะครับ ส่วนใหญ่จะยับเยินนะ และ object มังกรเนี่ยเราต้องได้นะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยจะฟื้นยากมากนะ ขั้นแรกเนี่ยหาก่อนนะว่าเขาอยู่กี่ตัวนะครับ อยู่ 5 ตัวเลยนะ เรารอ ulti นิดนึงนะครับ ได้มังกรนะ ulti มาพอดีนะครับ ulti ลูอี้เนี่ยสามารถสร้าง damage ได้นะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะ ที่ส่วนใหญ่เขาเอามายืนเลนกลางกันเนี่ย เพราะว่ามันมี skill หนึ่งกับ ultimate ที่แรงนะ จังหวะนี้ไม่รู้ใจนะครับ ฟอร์เรนเข้าไปเล่นนะ คิดว่าจะรีนะครับตอนแรก แต่ว่าได้ flicker ของปู่ไฟมานะ ถือว่าคุ้มนะครับ แท็กกลางต่อนะ ตอนนี้เราต้องหาล้างให้ได้เร็วที่สุดนะครับ มีล้างเนี่ยจะช่วย save เพื่อนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ผมจะเน้นเล่นกับ carry แล้วนะ พา carry หาเงินนะครับ ตรงนี้แก๊กดึงโดนนะครับ ก็วาง skill 2ไว้นะ แล้วก็รอกลับบ่อเลยนะครับ หวิดไปนิดเดียวนะ จังหวะนี้ดึงได้สวยนะครับ ล้อเลี้ยวเนี่ยเก็บอีกนิดฝั่งเขามาได้นะ จากนั้นก็แท็กกลางต่อนะครับ เสีย Dark Slayer ไปนะ วางบ่อให้นาคอสนะครับ มีลูอี้เนี่ยเพื่อนแยกดันสบายนะ เพราะว่าเราเรียกมาได้นะ ค่อนข้างที่จะดีตรงนี้นะครับ เช็คโดนแก๊ก อีกนิดนี่ skill โคตรน่ารำคาญเลยนะครับ เคลียร์กลางเสร็จเนี่ย ตอนแรกเนี่ยจะแยกย้ายแล้วนะครับ ล้อเลี้ยวเนี่ยไปซ้ายนะ ผมมาล่างกับอีลินนะครับ แล้วเหมือนล้อเลี้ยวจะโดนนะ ก็เลยต้องกลับไปช่วยนะครับ แล้วล้อเลี้ยวเนี่ยดึงสวยมาก ทำให้ฝั่งเราเนี่ยมาเติมทันนะ แล้วเก็บไปได้ถึง 3 kill เลยนะครับ อย่างนี้รอดยากครับ เป็น triple kill ของลอเลี้ยวนะ แล้วก็ส่งเพื่อนกลับบ้านไปนะครับ แล้วก็รอแท็กกลางกับเพื่อนนะ แท็กกลางเสร็จเนี่ยผมชำเลืองเห็น carry ระหว่างนี้ก็ลงมาพา carry เดินนะ ตอนนี้ 5 นาทีเรายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า roam แผ่นนี้เนี่ยหาเงินยากนะ แล้วในที่สุด item ล้างแล้วก็มานะครับ ตอนนี้เรา assist 8 ตัวแล้วนะ teamfight ทีมก็ 8 ตัวด้วยนะครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้นะ teamfight 100% โซโล่แรงเนี่ยได้ค่อนข้างยากนะครับ พอเราดึงฟอร์เรนมา fight ตรงที่เราเล่นเนี่ย มันเลยทำให้เราได้ teamfight ง่ายขึ้นนะครับ จังหวะนี้ก็ reset ตัวเองนะ เพราะว่า mana หมดนะครับ กดล้างดักไปนะ แล้วอย่างนี้รอดยากครับแก๊ก โดนล้อเลี้ยวลำยับครับ แล้วฟอร์เรนนี่เอาสุดเลยนะครับลำอีกนิดสุดเลยนะ แลกไปนะครับ โอ้ยฟินิกโคตรแรง ต้องกลับก่อนนะ จากนั้นก็ไปรับอีลินนะครับ เพราะว่าหลุมแรกเขาเข้าไม่ทันนะ หรือว่าไม่เห็นก็ไม่รู้นะครับ ส่งเขากลับบ้านก่อน เวลาที่จะเข้าพุ่มเนี่ย ก็ต้องเดินซิกแซกไปก่อนนะครับ อย่าให้เขาจ่าย skill ใส่เราง่ายเกินไปนะ ค่อยๆยึดเข้าไปทีละคืบนะครับ รอเพื่อนซ้อนนะ ที่สำคัญเลยเนี่ยต้องให้เพื่อนอยู่ใกล้ๆเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราโดนเนี่ย โอกาสรอดเราจะน้อยนะ เพราะว่าไม่มี item ล้างนะครับ จังหวะนี้โดนฟินิกโคตรแรงเลยนะ ฟินิกเสีย ulti ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ล้างเรา10วินะ ตัดสินใจ flicker เลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยโดนแก๊กดูดนะ ฟอร์เรนเล่นลึกไปนะครับ โดนป้อมยิง แต่ว่าแลกแก๊กมาได้ เพื่อนไม่ reset นะ แสดงว่าจะเอา wave นี้ต่อนะครับ เราเรียก ulti จะมาแล้วด้วยนะ ตอนนี้ แล้วมาดูจังหวะขึ้นป้อมกลางกันนะครับ ฟินิกเนี่ย skill โคตรแรงเลยนะ skill แรงมาก ulti เนี่ยแรงมากเลยนะครับ จังหวะนี้ล้อเลี้ยวโดนดึงไปนะ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยโถมใส่ล้อเลี้ยวอย่างเดียวเลยนะ เสีย shutdown ไปนะครับ ต้องพาอีลินกลับก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่มีล้อเลี้ยวเนี่ยเรา fight ไม่ไหวนะครับล้อเลี้ยวเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ fight ค่อนข้างเก่งตัวหนึ่งเลยนะ fight เก่งมาก ยิ่งเจอ fighter หนาๆเนี่ยล้อเลี้ยวเนี่ยจะเอาลงง่ายมากเลยนะครับ เก่งกับ fighter เก่งกับแทงนะล้อเลี้ยว แล้วมาดูช็อตพระเอกเลยนะครับช็อตนี้เนี่ยล้อเลี้ยวเนี่ยเข้าไปลำนะ แล้วเลือดเหลือนิดเดียวนะครับ ส่งกลับทันนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำหมัดแล้วนะครับ นิดเดียวเองนะเมื่อกี้ ก่อนที่เราจะเข้าพุ่มแล้วก็เช็คไปทีละพุ่มนะครับ และจังหวะนี้เนี่ย นาคอสเราทำบนนะ แล้วก็มาเจออ้อยนะครับ ก็ไล่ skill อ้อยไปนะ แล้วรอเลี้ยวเข้าไปลำนะครับ วาง ulti แล้วก็วาง skill 2นะ ตรงนี้เราทำได้แค่ reset กลับมานะครับ ตอนนี้ assist เรา 13 ตัวแล้วนะครับ ต้องทำให้ได้ 20 นะ challenge เราถึงจะผ่านนะครับ ผมพาอีลินมารับเลนล่างนะ แล้วเพื่อนเนี่ยเข้าไป fight นะครับ แล้ว ulti ไม่มีกดล้าง flicker ออกมานะ ulti เราอีก 3 วินะครับ หลังจากนี้ก็ reset เลยนะ เอาคุ้มเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าลูอี้เนี่ยมันโกงตรงนี้นะ ที่แรงสูงๆชอบแบนกันเนี่ย เพราะว่ามัน reset ได้ค่อนข้างโหดนะครับ skill จุกจิกน่ารำคาญ มี stun มีใบ วางบ่อพาเพื่อน reset ได้ ulti เรียกเพื่อนได้แถมมี damage นะ จังหวะนี้ล้อเลี้ยวโดนนะครับ ไม่รอดนะ ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยนะครับ เพื่อนเรามาเปิด Dark Slayer นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีล้างนะ แต่ก็เพื่อนจะฝืนเอานะครับ ก็เลยต้องเล่นนะ แล้วลาดไม่ได้ด้วยนะครับ เสีย Dark Slayer ให้อ้อยไป แล้วอ้อยเนี่ยไล่นาคอสสุดเลยนะครับ แล้วไอรีเนี่ยเขาจะเข้ามาเล่นนะ วาง skill กักไว้นะครับ แล้วแรงจัดเลยครับ ฝั่งตรงข้ามเห็นว่าเราไม่มีฟอร์เรนเนี่ยก็จะเล่นอย่างเดียวเลยนะ ตรงนี้ก็โดน skill ยัดไปนะครับ แต่ว่านาคอสเนี่ยเก็บอ้อยมาได้ ถือว่าแลกไปนะ เอาแล้วโดนไอรีอีกนะครับ ในพุ่มอีลิน เช็คโดนนะครับ ได้ไอรีอีกหนึ่งตัว และจังหวะนี้เนี่ยก๊อตเกิดนะครับ อ้อยไอรีแล้วก็อีกนิดเนี่ยอยู่ล่างนะ ทำให้เราเนี่ยได้จังหวะเปิดก๊อตเลยนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยไปโผล่ map ที่เลนล่าง3ตัวเลยนะ แก๊กมันก็ไม่กล้าเข้ามาแหละครับ นาคอสดึงไปสวยนะ เห็นไหมครับว่าการทำเลนเนี่ยสำคัญนะ มันเป็นการดึงให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับไปรับ wave ด้วยนะครับ ตอนนี้ wave ก็ดันเข้ามา3ทางแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามก็ไปการเลนนาคอสหมดเลยนะครับ ป้อมล่างก็โดนไปนะ ได้มาบาแหลกแรก จากนั้นเราก็โยกมาเล่นกลางบนนะ เพื่อนเล่นดีจัดเลยนะครับเกมนี้ และฝั่งตรงข้ามเข้ามาเปิดฟอร์เรนอย่างนี้รอดยากครับ อีลีนเนี่ยแรงจัดเลยนะ และฝั่งเขาเนี่ยไม่มีไอรีแล้วนะครับ ล้อเลี้ยวผมเข้าไปลำแล้วฮะ ลำครับลำกดล้างให้ทีนึง และไฟนี้นัวกันจัดเลยครับ แล้วก็เป็นชัยชนะของเรานะ assist 20 ตัวพอดีนะครับ โอ้โห โคตรตึงเกมนี้ ตาย2 assist 20 นะครับ และยิ่งเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นเนี่ย teamfight 100% นะ เจออ้อยระดับประเทศด้วยนะครับ เกมนี้เป็นไงกันบ้างครับ กับการเดินเกมของลูอี้นะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ